คือจริงๆเคสของวรชิตเนี่ย โอเคในเรื่องฝีเท้าเนี่ยทุกคนยอมรับ อยู่แล้วว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่ มีฝีเท้าตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลยสิ่งหนึ่งที่วรชิตได้โอกาสคือได้โอกาสจากสโมสรชลบุรีเอฟซีที่ พยายามจะผลักดันให้เด็กคนนี้ ขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพให้ได้ ในยุคที่วรชิตกำลังขึ้นมาเนี่ยนักเตะชลบุรียุคนั้นเนี่ยจะมีผู้เล่น รอบในสนามเนี่ย ที่มีประสบการณ์สูงมากฉะนั้นการที่วรชิตลงไปเล่นสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณภาพทีม drop ลงมา เลยทำให้วรชิตมีโอกาสพัฒนา ฝีเท้าตนเองขึ้นไปจนถึงระดับที่ ไปในทีมชาติชุดซีเกมแล้วก็ก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ ในปัจจุบันแล้วก็มีค่าตัวการย้ายทีมที่ ค่อนข้างสูงส่วนหนึ่งคือมาจากการที่ชลบุรีพยายามผลักดันตั้งแต่ในระดับเยาวชนในยุคนั้นต้องยอมรับตรงๆว่า ผู้เล่นชลบุรี ที่มีประสบการณ์คือสามารถประคองวรชิต ได้ ส่วนในยุคของกฤษดากาแมนเนี่ย ถ้าถามผมในมุมผม และ มีวันนี้ได้เพราะ พ่อ ครอบครัวคือส่วนหนึ่งที่ทำให้และมีวันนี้ ผมจะพูดกับใครเสมอว่า และประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้เพราะพ่อเพราะผมอยู่กับเขามาตลอดแล้วผมก็เห็น การ ดูแลของครอบครัวเขาที่เป็นยังไง อย่าง ในช่วงหนึ่งที่เขา ก้าวขึ้นมาในชุดใหญ่ก้าวเข้าสู่วัยรุ่น เขาก็มีที่ออกนอกลู่นอกทางบ้างแต่ ด้วยความที่พ่อเป็นคนที่เอาจริงเอาจังแล้ว ไม่เคยยืนเคียงข้างเขา ทุกอย่างคือต้องโฟกัสกับฟุตบอล ถ้าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพจะต้องทำยังไงหลายๆครั้งผมมีโอกาสคุยกับพ่อเขาก็เล่าให้ผมฟังอย่างครั้งหนึ่งเขาเคยทำผิดกฎระเบียบของแคมป์ โดนเชิญผู้ปกครองมา ตอนนั้นมีนักเตะ 2-3 คนที่ทำผิด โดนเรียกเชิญผู้ปกครองมาคุยที่สโมสร หลังจากคุยเสร็จโอเคสโมสรก็ลงโทษไปตามระเบียบของสโมสรในยุคนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นและโทรมาหาผม บอกว่าหลังจากคุยเสร็จกลับบ้าน พ่อผมเอาผมเกือบตาย คือพ่อเขาไม่ยอมถือว่า ถ้าคุณจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพทำไมคุณไม่ทำให้ อยู่ในระเบียบวินัยทำไมไม่พยายามจะทำให้มันเพื่อจะก้าวไปสู่ประสบความสำเร็จได้หลังจากวันนั้นและไม่เคยทำอะไร ผิดอีกเลย พอไม่เคยทำอะไรผิด เขาก็พัฒนาตัวเองมาตลอดบวกกับความมุ่งมั่นมีระเบียบวินัย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองการพักผ่อน การกินอาหาร ซึ่งจะอยู่ในการดูแลของครอบครัวตลอดทำให้เขามีวันนี้ ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปัจจุบันนี้ ต้องยกเครดิตให้กับทางพ่อเขาจริงๆ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ